สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาสร้างแบบกระโปรงยาวกันค่ะ ซึ่งจะเป็นกระโปรงยาวหางปลา แปดชิ้นนะคะนำมาต่อกัน มีขอบเอว ติดซิปด้านหลัง ให้วัดรอบเอวให้พอดี วัดรอบสะโพก แล้วก็วัดจากเอวถึงเข่ากำหนดความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เตรียมกระดาษมานะคะ ความยาวจะกำหนดที่ เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ให้แบ่งครึ่งนะคะ จะได้ทำได้ง่ายๆค่ะ ด้านบนให้วัดลงมาสัก สอง เซนติเมตรนะคะ เป็นกระโปรงที่มีวิธีการหา รอบเอวและก็รอบสะโพกง่ายๆนะคะ ซึ่งวิธีการหารอบสะโพกรอบเอวจะหารด้วยแปดนะคะ สมมติว่ารอบสะโพก เก้าสิบสี่ ให้บวกเผื่อหลวม สอง เซนติเมตรก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบหก แล้วก็หารด้วยแปด ได้เท่ากับ สิบสอง สิบสอง ถ้าคูณแปดก็จะเท่ากับ เก้าสิบหก เซนติเมตร จากจุดกึ่งกลางนะคะ ให้วัดออกด้านละ หก เซนติเมตรก็จะเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง เส้นนี้จะเป็นเส้นเอวก็วัดความยาวลงไปนะคะ ตามต้องการจะกำหนดที่ เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมานะคะ แล้วก็วัดออกไปด้านละ หก เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็จะได้เป็นความกว้างของรอบสะโพกก่อนนะคะ จากเส้นเอวก็วัดลงมา ยี่สิบ เซนติเมตร จะเป็นเส้นสะโพกล่าง แล้วก็แบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกบน ติดเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาหาในส่วนของเส้นรอบเอวนะคะ รอบเอวสมมุติ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร หารด้วยแปด ก็จะเท่ากับ เก้า เซนติเมตร เก้าคูณแปด ก็จะเท่ากับรอบเอว เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร จากจุดกึ่งกลาง ให้วัดออกด้านละ สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพก ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ เส้นเอวก็มาหาเส้นเอวถึงเข่ากันนะคะ สมมุติว่าวัดได้ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นเข่าตีเส้นเชื่อมกันก่อนนะคะ แล้วก็ให้เก็บ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองด้าน ความบานของชายกระโปรง ความบานของชายกระโปรงวัดออกด้านละ แปด เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้นนะคะ หนึ่ง เซนติเมตร จากเส้นสะโพกก็วัดลงมาประมาณ สี่ เซนติเมตรนะคะ ก็ค่อยๆตีเส้นโค้งนิดๆลงมาค่ะ แล้วก็ตีเส้นไปที่ชายกระโปรง แปด เซนติเมตร เส้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ส่วนที่วัดขึ้นหนึ่งเซนติเมตร ก็โค้งเส้นนิดๆไปหาเส้นกึ่งกลางค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซึ่งเวลาตัดผ้าก็ตัดออกมาทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ ชิ้นหลัง จะใส่ซิปที่ด้านหลังค่ะ ก็ตัดตามที่วาดนะคะ เวลาวางผ้าวางผ้าแปดชิ้น แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ สัก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็รีดแบะตะเข็บนะคะ ในส่วนของเอว ความกว้างของเอว ก็ตัดผ้า สาม เซนติเมตรนะคะ สมมติว่ารอบเอว เจ็ดสิบสอง ก็บวกเพิ่มสัก สาม เซนติเมตรก็เป็น เจ็ดสิบห้า เผื่อไว้ติดตะขอนะคะ กระโปรงตัวนี้จะใช้ผ้า สอง เมตร ผ้าหน้ากว้าง สี่สิบห้า นิ้วค่ะ ซึ่งถ้าตัดออกมาก็จะเป็นกระโปรงที่สวยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนการเย็บนะคะ ก็นำทุกชิ้นมาต่อกันแล้วก็เย็บนำไปโค้ง ติดซิปด้านหลัง แล้วก็เย็บขอบเข้ากับกระโปรง พับชายสอยให้เรียบร้อยหรือว่าเย็บก็ได้ค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ